รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
I wanna do this, I wanna be there, I wanna go around and make my day, 'cause the world's waiting for me to check it and do something to keep on beating. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list, on living on your dream, find out all the meaning of life. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list. Please turn on T V and just feel free. We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน องค์การมหาชน หรืออพท Smart พัทยาแอปพลิเคชัน ดาวน์โหลดฟรีทั้งระบบ iOS และ Android ต้อนรับคุณเข้าสู่เที่ยวรอบโลก checklist ครับ ในวันนี้นะครับผมขอพักการเดินทางไกลๆ แล้วมาออกเดินทางเที่ยวแบบใกล้ๆ แบบ one day trip กันบ้างครับ ที่ที่เราจะพาคุณไป checklist ก็คือพัทยานั่นเองครับ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเส้นทางการปั่นจักรยานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า รับรองว่าสนุกและได้สาระอย่างแน่นอนนะครับ ครั้งนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ ผมชวนน้องสาวแสนสวยของผมนะฮะ น้องแนนชยาพัฒน์นะครับ นักร้องนักแสดงมากความสามารถที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมทางกับผมในครั้งนี้ครับ ว่าแต่เราสองคนจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหน และทำอะไรกันบ้างในหนึ่งวันนะครับ ต้องติดตามในเที่ยวรอบโลก checklist วันนี้ครับ ที่แรกที่ผมพาน้องแนนและคุณผู้ชมนะครับมา checklist กันที่พัทยาก็คือที่นี่ครับ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม วัดญาณสังวราราม วรมหาวิหาร อันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ เห็นน้องแนนบ่นว่าอยากมีสวนผักเป็นของตัวเอง ผมก็เลยจัดให้ซะหน่อยครับ เป็นไงน้องแนนตะกี้ไปดูแปลงผักมาแล้ว
สุดยอดมากเลยค่ะ เป็นแปลงเกษตรธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยค่ะพี่แนท
อ่า คราวนี้อยากได้ของจริงกลับบ้านไหมไปฝากคุณแม่ทำกับข้าว
ถูกค่ะ อยากไปฝากคุณแม่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพี่มีผู้เชี่ยวชาญจะพาเดินดูด้วย พี่นัดไว้ละ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ไปค่ะ
ไปครับ
เรามีมาตรฐานเกษตรธรรมชาติรับรองเขา เขาจะไม่ละเมิด
อืม
เขาละเมิดเนี่ย เพราะว่าที่นี่เรารับรองปีต่อปี
อืม
หนึ่งปีก็ต้องไปตรวจแปลงกัน ถ้าใครละเมิดก็ถอนใบออกเลย
อืม อ๋อแสดงว่านี่ได้มาตรฐานแน่นอน
เออ
ได้ราคาย่อมเยา
แน่นอน
แล้วก็ได้ของดีของสดแน่นอน
ใช่ ถูกถูกทุกอย่างเนี่ยที่นี่ก็ปลูกด้วยวิธีเกษตรธรรมชาติ
อ
น้องไม่ต้อืงกลัวสารพิษ
ม
น้องจะได้รับรสชาติจากมะนาวอย่างแท้จริง
อื
อืม ให้น้องแนนไปก่อน
อ่าให้น้องแนนไปก่อน
เออ ให้น้องแนนไปก่อน เออ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
จ้ะ
อ่า
หนูก็ขนอันนี้ด้วย
อ่าถือไปเลยถือ
เออถือด้วย อันนี้ อันนี้กี่บาทจ๊ะ
เท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทโอ้โฮห้าสิบบาท
ห้าสิบอะครับห้าสิบครับ อ่าเราได้สัมผัสจริงๆได้ซื้อจริงอ่านอกจากผักและผลไม้สดๆแล้วนะครับยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปนะฮะที่มาจากเกษตรธรรมชาติครับแล้วก็เจอของโปรดของน้องแนนครับนั่นก็คือน้ำพริกมะขามนั่นเองครับ
เอาไป สัมผัสเลี้ยงจริงเลี้ยงจริง
หนูตื่นเต้นตั้งแต่เห็นป้ายแล้วค่ะค่ะ
อื้อฮือ
คือความพิเศษคือ
ไม่เผ็ดแน่นอน
แตงกวาตั้งแต่ร้านที่แล้วแล้วคือสดมาก
อืม แตงกวาญี่ปุ่นด้วยนะ
ค่ะ แล้วกินกับน้ำพริกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ
อืม สุดยอด
สุดยอด
ต้องชิมเลยค่ะ
ชิม
อ่ะซูมหน้านะครับซูมหน้าเข้าไป
เออ
ซูมหน้า
โอ้ยน่าอร่อยมากเลยนะ
<laughs>
เอาอีกไหม อร่อย
เป็นไงน้องแนนกินไม่หยุดเลยนะ
มีความสุขมากค่ะ นี่ขนาดจะกลับ
<chuckles> สองมือเลย <chuckles>
ใช่ค่ะ จะกลับแล้วยังได้น้ำใจเป็นข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียว
อืม ใช่
อืมใช่
อันนี้ไม่ได้กินนานเลยนะกิน
ใช่ค่ะ
แบบทีก็คิดถึงเหมือนกัน
แล้วเนี่ยที่สำคัญคือไม่มีสารพิษ
อ
อืมสำคัญอยู่ตรงนี้
ื ม
น้องกินเข้าไปอย่างสบายใจ
ครับ โอ้โหสบายเลยนะฮะ
ที่ตลาดนี้ น้องแนนสัมผัสกับความมีน้ำใจของทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บรรยากาศดี
น่ารักทุกคนเลยน่ารักทุก
ไหม
บรรยากาศดีมาก
คนเลย
เออใช่ไหมคะ
เลยค่ะ
อืม
เออ
แล้วมันกลายเป็นบรรยากาศดีๆระหว่างการซื้อขายที่ไม่ได้ห่
ใช
ใช่
วังผลกำไรเนาะเป็นเหมือนอยากให้ด้วยใจจริงๆ
ใช่ค่ะ ถูกต้องไม่ว่าใครมาที่นี่ก็จะเป็นอย่างที่น้องแนนรู้สึกอย่างนี้
อืม แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งที่ครับที่ต้องมา checklist กันเย้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสังกาญจนพมพูนผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมวัดญาณสังวรารามวรมหาวิหารอันเนื่องมาจากพระดำริก็ขอเชิญท่องเที่ยวในการเกษตรธรรมชาติของเรานะครับ นอกจากมาท่องเที่ยวกับเราแล้วเนี่ยท่านจะได้มาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเพาะปลูกนะครับการทำเกษตรธรรมชาตินะครับมีมีแปลงสาธิตให้ท่านได้ได้ทดลองนะครับ เนื่องจากทดลองแล้วเนี่ยนะครับถ้าท่านต้องการสินค้านะครับต้องการพืชผักที่จะกลับไปปรุงนะครับเป็นอาหารปลอดภัยท่านก็เราก็จะมีตลาดนัดที่จะรองรับนะครับทุกวันศุกร์นะครับท่านมาใช้บริการได้ทุกเวลาครับ
Checklist
สวัสดีครับ ผมณัฐพัฒน์ อุเทนพิทักษ์ จะพาทุกท่านไป checklist สถานที่แปลกใหม่ทุกมุมโลก ตามแบบฉบับของ Planet Blue จากอู่ไถซาน เราจะเดินทางกันต่อสู่เอ๋อเหมยซาน พุทธคีรียิ่งใหญ่ทางทิศใต้ และอีกหนึ่งขุนเขาศักดิ์สิทธิ์ของเต๋า ชิงเฉินซาน ประเทศจีนครับ เริ่มต้นที่เล่อซาน เมืองที่มีชื่อเสียงด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและทิวทัศน์สวยงาม ชมมรดกโลกพระใหญ่เล่อซาน พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลก สูงกว่า เจ็ดสิบ เมตร ใช้เวลาสร้าง เก้าสิบ ปี ด้วยการแกะสลักหน้าผาหินริมแม่น้ำ ต่อที่เอ๋อเหมยซานหรือง้อไบ๊ หนึ่งในสี่เขาพุทธคีรีด้านทิศใต้ของจีน สถานที่ต้อง checklist ได้แก่ยอดเขาจินติ่งไปสัมผัสทะเลหมอกยามเช้าและชมวิวยอดเขาสลับแนวสน นมัสการพระสมันตรโพธิสัตว์ทรงช้างความสูง สี่สิบแปด เมตร พระพักตร์สิบทิศสื่อถึงการบำเพ็ญบารมีตามพระพุทธองค์โดยการปฏิบัติสิบประการและทรงคชสารเผือกหกงาซึ่งเป็นสัตว์ที่อดทนอุปมาว่าการโปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์เป็นงานที่ต้องอาศัยความอดทนอย่างยิ่ง วัดว่านเหยียนสร้างในสมัยราชวงศ์จิ้นตามพระประสงค์ของฮ่องเต้เพื่อเป็นของขวัญแสดงความกตัญญูต่อพระมารดา ตั้งชื่อวัดแปลได้ว่าหมื่นปีให้พระมารดาอายุยืนยาว วัดเป่ากั้ววัดเก่าแก่หลายร้อยปีประกอบด้วยวิหารหลักสี่หลังเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บของเก่าต่างๆที่มีคุณค่า เดินทางมายังชิงเฉินซานขุนเขาศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิเต๋า โดดเด่นด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ตลอดปีและสถาปัตยกรรมที่กลมกลืนกับภูมิประเทศตามแนวคิดเต๋าเรื่องการเข้าถึงธรรมชาติ checklist ที่วังเจี้ยนฟูริมผาสูงประกอบด้วยสามตำหนักใหญ่ เสาตำหนักประดับคำโครง ที่รับการขนานนามว่าเป็นสุดยอดแห่งชิงเฉินเยือนถ้ำเทียนฉือศูนย์กลางศาสนสถานบนเขาชิงเฉินซานประกอบด้วยวังและศาลต่างๆวังซานชิงศาลหลักของถ้ำเทียนสือเป็นที่บวงสรวงสามปรมาจารย์เซียนเทพแห่งลัทธิเต๋าคืออี้จิงชางจิงและไท่จิง ปิดท้ายที่วังซานหวงประดิษฐานรูปปั้นศิลาของสามบุรพกษัตริย์ตามตำนานจีนได้แก่ฟูสีผู้ประดิษฐ์อักษรภาพจีนเสินหนงผู้สอนชาวจีนทำการเกษตรและหาสมุนไพรรักษาโรค และหวงตี่ ผู้รวมชาวจีนให้เป็นปึกแผ่นและสร้างรัฐจีนแบบรวมอำนาจ หากท่านสนใจไปเยือนสามขุนเขาศักดิ์สิทธิ์สอบถามมาได้ที่ Planet Blue ครับ ข้างหน้าเราจะพาไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์แห่งเอเชียกลางและร่องรอยการค้าบนเส้นทางสายไหม ที่อุซเบกิสถานและเติร์กเมนิสถาน พลาดไม่ได้นะครับสวัสดีครับ
We take you to the checklist round the world. We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท.นิตยสารเที่ยวรอบโลก เราอยู่ในเส้นทางการท่องเที่ยวตามรอยโครงการในพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้าบริเวณเขาชีจันทร์ครับ ที่ต่อมานะครับที่ผมและน้องแนนจะพาคุณไป checklist กันก็คือโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำริครับหลายคนอาจไม่เชื่อว่ามาพัทยาแล้วจะได้พบกับผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้นะครับความเป็นมาของที่นี่จะเป็นยังไงเรามาฟังหัวหน้าโครงการเล่าให้ฟังกันครับ
สวัสดีครับผมมีชัยลีลาเชี่ยวชาญกุลนะครับหัวหน้าโครงการป่าสิเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ สำหรับโครงการป่าสิริเจริญวัฒน์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับได้มีพระราชดำริพระราชทานนะครับให้มีการปลูกฟื้นฟูป่ากลับขึ้นมาใหม่นะครับจากสภาพป่า ภูเขาหัวโล้นนะครับแล้วก็เป็นป่าเสื่อมโทรมนะครับโดยมีแนวพระราชดำริได้พระราชทานไว้ตั้งแต่ สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นวโรกาสที่มีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษานะครับเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับแล้วก็ได้พระราชทานชื่อโครงการนี้ว่าโครงการป่าสิริเจริญวัดด้วยครับ สำหรับโครงการป่าสิริเจริญวัดนะครับมีแนวพระราชดำรินะครับได้พระราชทานวัตถุประสงค์ไว้นะครับสามประการด้วยกันก็คือให้ช่วยกันดูแลป่าสิริเจริญวัดนะครับไม่ให้กลับไปเสื่อมโทรมเหมือนในอดีตอีก ข้อที่สองก็คือให้เป็นสถานที่ศึกษาวิจัยด้านพันไม้สำหรับนักเรียนนักศึกษาโดยทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับผู้ที่ได้รับชมรายการนะครับได้เข้ามาท่องเที่ยวพักผ่อนเชิงนิเวศในพื้นที่ป่าสิริเจริญวัดนะครับที่มีความงดงามในทางธรรมชาตินะครับแล้วก็มีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติตลอดจนถึงเส้นทางปั่นจักรยาน สิบแปด กิโลเมตรรอบป่านะครับก็สามารถเข้ามาท่องเที่ยวนะครับในป่าสิริเจริญวัดได้ครับ
หลังจากคุยกับหัวหน้ามีชัยแล้วเรียบร้อยครับ เราก็โชคดีมากๆครับที่เห็นน้องๆนะฮะมาเข้าค่ายกันพอดีครับ เราก็เลยถือโอกาสร่วมแจมกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการรับน้องน้องแนนนะครับกับฐานะนักเดินทางคนใหม่ของเที่ยวรอบโลก Checklist ด้วยครับ มาดูลีลาของเธอครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ แม่หน่วยก้านดีใช้ได้เลยครับน้องแนนของเราครับ นะมาดูลีลาครับ อ้าว <laughs> ล่วงจังงั้น
กลายเป็นลิง
ถึงจะล่วงแต่ก็ปีนขึ้นมาสู้ใหม่ครับ แบบนี้สอบผ่านแน่นอนครับ ดูลีลาการลงครับยังกับยิมนาสติกครับ มาดูซิว่าด่านนี้เธอจะไปรอดหรือเปล่าครับ
กลับยังไงอ่ะ
อีกกิจกรรมที่ห้ามพลาดถ้ามาที่โครงการป่าสิริเจริญวัฒน์นะครับคือการให้ปุ๋ยบัวนะฮะแต่วิธีธรรมดานะครับคงธรรมดาไปครับเขาใช้วิธีการยิงหนังสติ๊กครับโดยใช้ลูกกระสุนเป็น อี เอ็ม Ball เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำครับ
นับหนึ่งสองสามยิง
โอเค
อ่าตอนนี้เราก็มาเส้นทางเดินชมธรรมชาติแล้วใช่ไหมครับลุงจำลองครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ
เป็นเส้นทางที่เราจะเดินขึ้นสู่หอส่องสัตว์หรือหอชมวิวครับ
อ๋อเป็นไงน้องแนน อยู่เจอป่าใกล้กรุงเทพมากๆอยู่ที่พัทยาเอง
อากาศไม่ร้อนเลยนะคะ
ครับอากาศไม่ร้อนครับร่มเย็นนะครับเพราะเรามีป่าไม้คอยเป็นร่มเงาครับ
อากาศบริสุทธิ์มาก อืม
ตลอดเส้นทางจนถึงหอทรงสัตว์ครับ
ช่วงเวลาที่ควรมาเที่ยวเนี่ยช่วงไหนดีฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวครับนะครับอากาศเริ่มดีครับนะครับ
อืม
ก็จะมีความชื้นจากตอนช่วงหน้าฝนนิดนึง แล้วก็จะเริ่มมีอากาศเย็นๆ
อืม อากาศไม่ร้อน
อ่าโอเคครับอากาศจะไม่ร้อนครับแล้วก็แถมด้วยเราเราเราอยู่บนหอคอยเนี่ยจะ
หนาว
ครับ
มีหมอกครับลอยนะครับจุด
อื
ครับจุดสวยมากครับเป็นจุดที่สวยก็จุดหนึ่งของโครงการป่าครับที่นั่นครับ
ม ครับ โอ้ยเดินหอบมาสักพักครับ
<laughs> ครับ
คราวนี้เรามาถึงแล้วครับเขาเรียกว่าอะไรครับพี่จำลอง
หอทรงสัตว์ครับ
หอส่องสัตว์
อ๋อส่องสัตว์
ครับหรือหอชมวิวครับ
มีมีกล้องส่องทางไกลให้ผมไหม
ครับ
มีแต่อุปกรณ์นี้ค่ะพี่แนท
อ๋อครับ
โอเคครับนี่นะครับเดี๋ยวเราเราเราจะไปยิงเม็ดไม้นะครับปลูกป่าร่วม
อุปกรณ์
ใช่
กันครับ
มาตามมาครับ
ทำความดี
ครับ
ไปเลยค่ะ
ไป
การทำความดีเท่านั้น ที่ทำให้หลุม
<laughs>
โอ้
โอ
เย
นี่เคยมาแล้ว
้
้
สวยงามครับสูง
<laughs>
นี่เหรอเมืองพัทยาในอีกมุมหนึ่ง
<laughs> ครับอีกมุมหนึ่งครับ ซึ่งหลายคนที่ยังไม่เคยพบยังไม่เคยเจอครับพอค้นเจอแล้วโอ้เรามีเพชรเป็นงาม
ครับ
อีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยรู้เลยว่ามีอยู่ใกล้ๆนี่เอง
สุดยอดอ่าวิธีการยิงทำไงแนนอ่ะเรียนมาแล้ว
เรียนมาแล้วค่ะ
อ่าสอนสอนคุณผู้ชมหน่อย
จากผู้ที่เป็นระดับปรมาจารย์นะคะของแชมป์โลกคือตอนแรก
อืม
<laughs> เราต้องจับไม้อย่างถูกต้องก่อนก็
อืมอ่ะจับไง
ก็คือถ้าใครถนัด
จับงี้ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ลักษณะการยิงเนี่ยเหมือนยิงธนู
<laughs> อืม
ก็จะเหมือนที่ท่าก็จะประมาณนี้แหละที่คนทั่วไปรู้จักเนาะแต่
อืม อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยถูกต้องเลยก็คือนิ้วต้องอยู่แบบนี้
ใช
เพราะถ้าอย่างนี้อาจจะดีดโดนนิ้วของเราได้ค่ะเอานิ้วโป้งจับตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ใส่เมล็ดเข้าไปอย่างนี้
่ ฮะ อืมใส่ไปอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วก็จับ จีบอย่างนี้ แล้วก็ แล้วก็ปล่อย แล้วก่อนเราเอาเมล็ดออก
อ่ะ ดูลีลานะดูลีลาดูลีลา
อย่างนี้แล้วก็ถ้าเวลาเราปล่อยเนี่ยจุดไคลแม็กซ์ของมันก็คือ เราต้องกดลงอย่างนี้พอทำให้กดลง มันก็จะดีดนิ้วเรา อ่า ก็จะไปไกล
อ่า
ๆน้อง checklist หนึ่งและ
สวยงามมาก
checklist สองก็จะถูกปลูกขึ้น
อีกห้าสิบปีเดี๋ยวเดี๋ยวปู่แนทกับย่าแนนจะมาดูนะ
ปีนขึ้นมาอีก
<laughs> คิดได้ยังไงมุกนี้
มาประมาณนี้ อ่ะหนึ่งสอง ไปแล้ว
ที่นี่คือที่ไหนครับน้องแนน
ที่นี่คือโครงการป่านะคะสิริเจริญวัดอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
เจริญวัด อันเนื่องมาจากพระราชดำริครับอ่าอย่าลืมมา checklist กันนะครับ checklist ว้าว หนึ่งสองสาม สุดยอด ความน่าสนใจของเส้นทางตามรอยโครงการพระราชดำริบริเวณเขาชีจันทร์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับช่วงหน้าตามเรามา checklist กันต่อในเที่ยวรอบโลก checklist ครับ
We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดยองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชนหรืออพท เกรต้าสปอร์ตคลับพัทยา
กลับเข้าสู่เที่ยวรอบโลก checklist กันนะคะ ตอนนี้แนนกับพี่แนทก็ยังอยู่บนเส้นทางปั่นจักรยานตามโครงการพระราชดำริบริเวณเขาชีจันทร์ค่ะ ที่ต่อมาที่เราจะพามา checklist กันก็คืออเนกกุศลศาลาวิหารเซียนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในตัววิหารกันแล้วค่ะ และแนนก็อยู่กับพี่จินตนาด้วยนะคะ พี่จินตนาคะ
ค่ะ
ไฮไลท์สำคัญของ อาคารนี้คืออะไรบ้างคะ
เยอะนะคะ แต่ก่อนที่เราจะถึงห้องประทับเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นทวยเทพที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเคารพนับถือนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีของที่ทางรัฐบาลจีนมอบให้ทั้งหมด สามร้อยยี่สิบแปด รายการนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาที่เราเห็นในตู้กระจกนั้นก็คือตุ๊กตาที่ขุดพบ คือตุ๊กตาทหารที่ขุดพบในสุสานจักรพรรดิจิงซีฮ่องเต้ พระเก้าอี้ที่ประทับชุดนี้ที่เราเห็นเนี่ยท่านอาจารย์สง่ากุลกอบเกียรติได้ทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าเนี่ยครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะคะชุดนี้เป็นงานสมัยราชวงศ์ชิงหรือเชง
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ปีใช้เวลาแกะทั้งสิ้นเจ็ดปีทำจากไม้สื่อถังมู่ที่เห็นนี้เนี่ย หนักทั้งหมด หกพันเก้าร้อย กิโลอย่างอักษรจีนสามตัวนั้นคือว่านสิวเจือหมายถึงท้องพระโรงหมื่นปีเป็นคำถวายพระพร
อืม
ดูหนังจีนปะคะ
ดูบ้างค่ะ
เวลาถวายพระพรอายุยืนหมื่นหมื่นปี
มันหมื่นปี
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือห้องโถงพระโรงหมื่นปีนะคะก็คือเป็นคำถวายพระพรการจัดสถานที่แห่งนี้หรือการสร้างเนี่ยท่านอาจารย์สง่ากุลกอบเกียรติท่านออกแบบเองคุมก่อสร้างเองตกแต่งเองของหาเองและวางตำแหน่งเองคนเดียวนะคะ
ดูจริง <laughs> หมื่นปี อ
คนืเดียวค่ะ
ม ก็คือต้องมีตำแหน่งฮวงจุ้ยด้วย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เพราะท่านท่านท่านทำงานทางด้านนี้เลย
ค่ะ
ค่ะเพราะทำงานรับใช้องค์ท่านโจซือด้วยนะคะท่านหลุยโจอย่างองค์นี้ก็คือท่านกวนอูนะคะชิ้นเดียวที่ถอดได้คือทวนนอกนั้นเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย
อืม ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องรับรองใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งข้างหลังของแนนนี้เป็น เหมือน
องค์เป็นรูปเหมือนไฟเบอร์ของท่านอาจารย์สง่ากุลกอบเกียรติ ซึ่งในองค์ท่านจะบรรจุอัฐิส่วนหนึ่งผมจริงบางส่วนเสื้อผ้าจริงของท่านทั้งหมด
ค่ะ
ถือว่าท่านก็ยังอยู่ด้วย
แล้วห้องนี้นี่ปกติแล้วก็เป็นที่รับรองแขก
ค่ะแขกทุกท่านก็เข้ามาเชื่อมากราบ องค์สมเด็จได้กราบท่านอาจารย์ได้ แล้วก็สามารถนั่งถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ก็จะเป็นห้องรับรองค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ
ใครที่ชอบเรื่องศิลปะจีนและของสะสมของโบราณนะคะ ต้องไม่พลาดมา checklist กันที่วิหารเซียนนี้ค่ะ
เป็นไงน้องแนนหนึ่งวันกับที่พัทยาในมุมมองใหม่ที่พี่พามาเป็นไงบ้าง
สุดยอดมากพี่แนทแนนประทับใจมากโดยเฉพาะได้ท่องเที่ยวตามรอยพระราชดำริ
เออ อืม
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าทำให้แบบ เรานอกจากเที่ยวแบบสบายเที่ยวแบบว่า
อืม
ยังไงอะ entertain ไปเที่ยวทะเลถ่ายรูปสวยๆเช็คอินเนี่ย
entertain แล้วอื ม อืม
ยังมีสถานที่ที่ทำให้เราได้รู้ถึงพระราชหฤทัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
อืมเรายังได้รู้นะว่าที่พัทยายังมีเกษตรกรมากมายนะครับที่เขาเอาของมาขายของแบบปลอดสารพิษเลยนะ
ใช่ค่ะ
ยังได้รู้อีกนะว่าที่พัทยามีป่าที่สวยงามก็ยังได้รู้อีกว่าที่พัทยามีที่ปั่นจักรยานที่สวยงามขนาดนี้
ใช่ค่ะ
อ่าก็วันหลังขอเรียนเชิญใหม่นะครับกับรายการเรา
ถ้าถ้าให้น้องมาน้องพร้อมมาเสมออยู่แล้ว
จริงเปล่าสัญญาแล้วนะ
จริง สัญญา
โอเค
ค่ะ
ถ้าชอบน้องแนนก็ request มาเรื่อยๆ inbox มาเรื่อยๆแชร์ไปเรื่อยๆวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่ดีนะครับก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นมุมมองใหม่ในการท่องเที่ยวที่โดยเฉพาะที่พัทยาด้วยแล้วก็เที่ยวในรูปแบบของตามพระราชดำริเนี่ยทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆมากมายเลยทีเดียวแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะ
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะไป พบกับกีฬาใหม่ล่าสุด ที่เราได้ไปค้นพบมา
ใช่ค่ะเป็นรีสอร์ทที่เป็นคนพบมาใหม่เลย
ใช่อยู่บริเวณเขาชีจันทร์เนี่ยแหละครับแต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามครับในเที่ยวรอบโลก
แถวๆนี้ ค่ะ
checklist นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน bye เที่ยวมาทั้งวันนะครับถ้าไม่อยากขับรถกลับกรุงเทพนะครับผมขอแนะนำให้ลองแวะพักค้างคืนที่นี่ครับ Greta Resort and Sport Club พัทยาครับที่มีขนาดกว่า สี่สิบ ไร่ครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายครับโดยเฉพาะสนามแข่งกีฬาบีชเทนนิสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ หลายๆคนสงสัยครับว่าบีชเทนนิสคืออะไรบีชเทนนิสก็คือกีฬาแบบนี้แหละครับ วิธีการเล่นนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆการผสมผสานระหว่างเทนนิสและก็แบดมินตันครับ แต่วิธีการตีเนี่ยจะเป็นวิธีการตีแบบบีชเทนนิสอย่างแท้จริงครับ ส่วนการนับแต้มนะครับจะนับแต้มคล้ายกับเทนนิสครับ แต่มีการ deuce แค่ลูกเดียวฮะ และใครได้หนึ่งเซตก่อนก็จะถือว่าเป็นฝ่ายชนะครับ และนี่ก็คือประสบการณ์ครั้งแรกนะครับของผมและก็น้องแนนในการเล่นบีชเทนนิสนะครับ ถ้ามีโอกาสคุณจะต้องมาลอง checklist กันสักครั้งที่นี่ครับ Greta Resort and Sport Club พัทยาครับ การเดินทางมาพัทยาในหนึ่งวันของผมและก็น้องแนนนะครับคงจะเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยวพัทยาในแบบใหม่ ให้กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยครับ อย่าให้คำว่าไม่มีเวลามาเป็นอุปสรรคในการออกเดินทางท่องเที่ยวของคุณนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ต้องติดตามในเที่ยวรอบโลก checklist ทุกวันเสาร์ห้าทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวีช่อง สามสิบสี่ แล้วพบกันใหม่ครับ
ผมทิติจันแต่งผลนะครับเป็นรักษาการผู้จัดการพื้นที่พิเศษเมืองพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยงภายใต้การดำเนินงานขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับในโอกาสนี้จึงถือโอกาสเชิญชวนให้มาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวในโครงการพระราชดำริในเขตวัดญาณสังวรารามนะครับซึ่งจะได้พบความรู้ต่างๆในโครงการพระราชดำรินะครับแล้วก็ได้ท่องเที่ยวในเชิงศิลปวัฒนธรรมแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่อปทได้พัฒนาไว้ที่หลากหลายครับโดยเฉพาะท่านจะหาดูได้จากในสมาร์ทพัทยาครับขอเชิญชวนครับผม
Amarin Tiwi.